เมนูสุขภาพวันนี้เป็นอะไรคะพี่ป๊อป
เมนูสุขภาพวันนี้นะครับเป็นยำขมิ้นขาวกุ้งสดครับ
ค่ะ โอ้โห
อืมอร่อยมากๆแล้วขมิ้นเนี่ยมันหอมด้วยน้องโบตัน
อืมใช่
เอ่อหลายคนนะครับที่แบบไม่ค่อยรู้จักขมิ้นขาวกันนะครับเพราะส่วนมากก็จะรู้จักแต่ขมิ้นเหลืองแต่เออมีขมิ้นขาวด้วย
อ่า อืมใช่ อ่า
ส่วนมากขมิ้นขาวก็ใช้แบบเป็นเป็นผักแกล้มน้ำน้ำพริกอะครับน้องตัน
อ๋ออ๋อนึกออกแบบเขาจะหั่นเป็นแว่นๆอ่ากินกับน้ำพริก
เออ ใช่ อ่า หอมหอมอ่า
อ่าถ้าเกิดว่าใครกินน้ำพริกก็จะคุ้นๆอ่า
ใช่ครับน้ำพริกลงเรือเนี่ยต้องมีขมิ้นขาวละมาใช่ครับ
อ่าแต่วันนี้เราจะไม่ได้ทำเป็นน้ำพริกลงเรือเราจะเป็นยำใช่ไหมคะพี่ป๊อป
ใช่ ทำเป็นยำขมิ้นขาวครับแล้วใส่กุ้งสดด้วย
อ่าค่ะ โอ้โหตัดรอทานเลยค่ะ
อ่า สรรพคุณดีนะครับน้องตันอืม
ใช่ค่ะช่วยย่อยอาหารช่วยขับลมแล้วก็ลดพวกการจุกเสียดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับน้องตันสำหรับคนที่เอ่อเป็นแม่ลูกอ่อนเขาบอกช่วยเรียกน้ำนมด้วยนะเออ
อืม อืม อุ้ยดีเลยแล้วพอเราทำเป็นยำปุ๊บนะมันจะทำให้เราแบบอยากอาหารเพราะว่าแบบได้กินเผ็ด
ใช่ครับ อืม
ได้กินแบบเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับเอ่อมีความหอมของตัวขมิ้น
ค่ะ
พอเรากินแล้วมีความรู้สึกลมหายใจเราก็หอมไปด้วยนะเออ
อุ้ยดีเลยค่ะพี่ป๊อปพี่ป๊อปวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับวัตถุดิบของเราก็ของเราก็คือขมิ้นขาว
ค่ะ อืม
ขมิ้นขาวเนี่ยเราเอามาซอย
พระเอกเลยค่ะ
พระเอกเลยครับ
อืม
แล้วก็มีกุ้งสด
กุ้งสด
กุ้งสดแต่เรามาลวกนะครับให้สุกก่อนนะครับ
ค่ะอ่า
เรามีหมูบดด้วยเป็นเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็เครื่องปรุงก็คือเครื่องปรุงน้ำยำ
อืมค่ะ อืม
เครื่องปรุงน้ำยำก็คือมีน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
น้ำปลามะนาว
อ่า
แล้วก็พริกขี้หนูซอยนะครับ
พริก อืมค่ะ
แล้วก็เพิ่มสีสันหน่อยใส่เป็นมะเขือเทศ
อืม ดีเลยค่ะเพิ่มวิตามินด้วยเนาะ
ลงไปนะครับ เออ เริ่มเราต้องทำน้ำยำก่อน
อ่าน้ำยำก่อนเนาะค่ะ
อ่าครับเดี๋ยวขอเป็นอ่าน้ำตาลมาก่อนเลยนะครับน้องตัน
ค่ะได้ค่ะเอาน้ำตาลก่อนเลยค่ะ
อืม น้ำตาลก่อนเลย เราชอบแบบอะไรออกหวานน้ำออกหวานนิดๆหวานหวาน้แบบติดๆปลายๆสักประมาณนี้นะครับ
ได อ่า เอาแบบครบรสเลยค่ะพี่ป๊อป
ครบรสเลยครับ ได้เลยครับ แล้วก็น้ำปลา
เอาน้ำปลาไหมคะหมดเลยไหมคะ
น้ำปลาหมดเลยเลยครับ
อ่า ประมาณเท่าไหร่คะสองช้อนโต๊ะหรือว่า
ประมาณอ่าสองช้อนโต๊ะได้ครับน้ำมะนาว
ค่ะมะนาวสักลูกสองลูกพอไหมคะหรือว่าเยอะกว่านั้น
พอครับ เนี่ยขนาดนี้ได้เลยครับ
ค่ะอ่า
อืม อืมครับแล้วก็ผสม
สมเลย
ผสมลงไปเลยนะครับ
ใครชอบทานยำเนาะบางบางคนบอกว่าอุ้ยทานยำบ่อยจะทานยำทะเลยำวุ้นเส้นก็เบื่อแล้ว
อืม ครับ
ก็ลองมาทำเป็น ยำขมิ้นขาวดู
ใช่ครับยำขมิ้นขาวมันได้เรื่องของเอ่อสรรพคุณเรื่องกับดูแลท้องไส้แก้จุกเสียด
เออเดี๋ยว อืม ใช่ใช่ จริง
ของเกี่ยวกับลมในท้องอะครับลมในกระเพาะอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม อืม หรือบางคนบอกว่าอุ๊ยรู้สึกร่างกายย่อยไขมันไม่ค่อยดีเลยอยากจะให้แบบน้ำดีออกมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็กระตุ้นการหลั่งน้ำดีด้วยขมิ้นขาว
<chuckles> ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เราจะใส่อะไรก่อนคะพี่ป๊อปพอทำน้ำยำเสร็จ
แล้วก็เดี๋ยวใส่พริกขี้หนูซอยครับ
ค่ะ
ใส่มาได้เลยครับ ใส่หมดเลยดีกว่าเนาะจะได้แบบ
หมดเลยไหมคะ
ได้หมดเลยครับ อืม กลิ่นออก
งานกินน้ำยำมาแล้วค่ะ
<chuckles> มาแรง แล้วก็เอาเป็นเนื้อเอาหมูบดครับ
หมูบดนะคะ
ครับ หมูบดใส่สักสักครึ่งหนึ่งนะครับ เมนูนี้ก็ง่ายอีกแล้วสำหรับ
ค่ะ
มานำเสนอท่านผู้ชม
อืม
นะครับ เพราะว่าต้องตอบโจทย์ เพราะว่าอย่างคนเมืองนะ
อืม
แล้วแบบว่าบางทีแบบ
อืม รีบๆโอ
รีบๆ เออ
้แล้วก็
กลับมาบ้านแล้วแบบอยากกินอะไรที่แบบทานอะไรที่มันแบบไม่ไม่ต้องมีแป้งมาก
ใช่ เออบางทีมันเหนื่อยพี่ป๊อปแล้วมันไม่อยากอาหารพอเหนื่อย่เข้าก็แบบ
ใช
กินอะไรดีอยากกินอะไรเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว
อาอาโอ้โฮ
อืมยำเลยเออแต่พอแบบโอ้ยยำวุ้นเส้นเบื่อจังเลยโอ้ยยำกุ้งสดธรรมดาก็เบื่ออีก
เมนูนี้เลย <chuckles> เบื่ออืม ครับ
ก็ลองเป็นยำกุ้งสดขมิ้นขาวดู
ใช่ครับ
อ่า
อ้าว เราก็ต่อไปก็ใส่ขมิ้นเลยครับขมิ้นขาวเข้ามาเลยครับ
ค่ะ ค่ะโอเค
ใส่หมดเลย
ห มดเลยเหรอคะ
ครับ หมดเลยครับ โอเคครับ อืม นี่ แล้วเราก็คลุกเลยครับ
โอ้โหน่าทานเลย
มันแปลกตรงที่ว่าขมิ้นขาวตอนแรกมันก็ขาวแล้วพอโดนพอโดนกรดของมะนาว
ค่ะ อ่าอ่าอ่าเหลือง
มันก็เริ่มออกเหลืองแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม หืมหอมขึ้นมาเชียวนะครับ
อื ม
อ้าว แล้วก็ใส่ เอ่อมะเขือเทศครับ
มะเขือเทศก่อนนะคะ
ครับ จะได้ขอสีหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยตามด้วยกุ้งกุ้งครับ
หมดเลยนะคะ
หมดเลยครับ
อ่า
อืม อ่า
สีสันน่าทานมากเลยนะคะ
ครับ อ้าว ต่อไปเป็นกุ้งครับ
อ่า ต่อไปเป็นกุ้งนะคะโอเคใส่หมดไหมคะหมดเลยนะ
กุ้งลวกของเรานะครับใส่หมดเลยครับ ครับ อืม
อ่ะมีโปรตีนเข้ามาแหละมีเรื่องมีกุ้งเข้ามาช่วย
ครับ อืม
อุ้ยแต่แบบมื้อเย็นพี่ป๊อปบางคนก็บอกว่าไม่อยากแบบ ไม่อยากทานคาร์โบไฮเดรตเยอะเออก็เนี่ยทานยำอิ่มแล้วอยู่ท้องละ
ครับ ใช่ใช่สบายท้องด้วยนะครับ
ค่ะ
ระบบขับถ่ายดีด้วย
อืม
ลดการจุกเสียดนะครับอืม
ค่ะ
อ่า เรียบร้อยเลยครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามา
เสร็จแล้ว
จัดลงจานกันนะครับ
ได้ค่ะ
อืม พร้อมเสิร์ฟ อืม
สีสันน่าทานมาก
ครับ เดี๋ยวเราก็ ตกแต่งนิดนึงนะครับ
ค่ะโอ้โห
นะกุ้งด้วย กุ้งเราเยอะเลย
อืม
เนื้อสัตว์เราก็เยอะด้วย
มีหมูอีก
มีหมูอีก
อืม
อ่า เดี๋ยวเราโรยผักชีนิดนึงนะครับ
ค่ะ เสร็จแล้ว
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
น่าทานมากค่ะ
อืม
ยำขมิ้นขาว
ใช่รสชาติก็แบบพอดี
อืม
ๆไม่จัดจ้านเกิน
ใช่
เกิน เกิน เกินไปนะครับอืม
ใช่ค่ะก็ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมแบบชอบเผ็ดชอบรสจัดหรืออะไรก็แล้วแต่เลยได้หมดเออแต่ว่าเราไม่ทำรสจัดมากเพราะว่าเพื่อสุขภาพ
อืม ก็เพิ่มได้หมดนะครับ ใช่ครับอืม
อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าทานจัดไปก็ไม่ดีเนาะพี่ป๊อปเนาะ
ใช่ครับ ก็อาจจะแบบไปช่วยในเรื่อง
เออ
เพราะบางทีอาจจะร้อนท้อง เพราะเผ็ดมากเกินไป
ใช่ ใช
นะค่รับ
ค่ะอ่ะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับยำขมิ้นขาวกุ้งสดค่ะ
ครับ อืม
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ
โซนสุขภาพดี
ที่ H-Zone
H-Zone โซนสุขภาพดี